ใกล้เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันใกล้เกินกว่าจะมองเห็นใคร
ค่
แต่ว่า
ครับ
ะ
ช่วงที่หนูชอบสุดจะเป็นฉากบนเตียงนอน
ใกล้
เออทำไมคะชอบยังไง
อยากจะหยุดหายใจ โอ
จะเห็นว่ามีฉากลุมเฌอใช่ไหมคะ
้
เพราะว่าเฌอเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบ
ค่ะ
มีแต่เธอกับ
ขโมยรูปเด็ดของเราไป
ใช่รูปที่แบบโอ้โห
ฉันวันนี้เท่านั้น
พี่แก้วหน้าเหวออะไรอย่างเงี้ย
อาจ
ดึง
อ๋ออันนั้น
เป็น
ไป
คือรูปเด็ดใช่ไหม
เพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ เตรียมประมูลเอาไม่ใช่
เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราได้คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีวันเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงจะหยุดตัวเองทำไม
แบบว่ามีท่อนที่ติดหูมากๆด้วยแบบอะไรคะพี่แก้ว
I want เอ้ยส่งมาไม่เตรียม
<laughs>
เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ มันใกล้ จน มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้ง วันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงจะหยุดตัวเองเพื่อใคร
สคริปต์มีอยู่ว่า
เพื่อใคร
เนื่องจาก cherprang เนี่ยชอบแมวชอบแมวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่จริง
เราชอบพี่ไหมคะ
ตัวเองทำไม
เอา
ใช่ไหมอยู่ดีๆน้ำหนึ่งก็ดึงออกมา ทั้งที่ยังซับหน้าไม่เสร็จเลยนะคะ
อุ้ยสวยแล้วพี่
มีสองทางเราคงต้องตัดสิน ใจ เราจะไปทางไหนกันดีจะอยู่ หรือไป